สวัสดีครับ จากบริษัท YUSHIN Precision Equipment Thailand นะครับ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของ Gate Cut Unit นะครับ Gate Cut Unit ของ YUSHIN มี 2 แบบด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือเป็นแบบ NC Servo Motor นะครับ อันนี้ข้อดีก็คือสามารถใช้ได้ 1 ใบมีดเท่านั้น และสามารถจะหมุนได้ทุกแกนนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกใช้การใช้งานได้หลากหลายนะครับ บวกกับสามารถใช้บท controller ของ robot YUSHIN ได้นะครับ ในส่วนที่2นะครับเป็น Nipper Unit แบบ stand ที่เป็นตั้งแยกออกไปนะครับ ส่วนนี้ YUSHIN จะขายดีที่สุดในไทยนะครับ ลักษณะการทำงาน Nipper Unit ก็คือสามารถแบ่งแยก ลักษณะการใช้งานใบมีดได้มีหลายแบบนะครับ แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเป็น1 Nipper Blade 2 Nipper Blade 3 Nipper Blade 4 Nipper Blade หรือว่าเลือกลักษณะการเพิ่ม motion ของการตัดเข้าไปได้นะครับ หากสนใจสินค้าของ YUSHIN นะครับ ทางเรามีอุปกรณ์ robot ให้ demo และมีอุปกรณ์อื่น ๆ อีกมากมายนะครับ ให้ท่านได้ทดลองใช้งานกันครับ ขอบคุณครับ